นักข่าวเลยอ่ะ มาวันนั้นนะพาทัวร์คันเบลิ่มให้ผมเลย ผมแทบร้องไห้เกือบได้กลับบ้าน
หากันยางไว้เสขึ้นเลยทั่วมา
ทั้งทั้งทั้ง
เดินไปนู่นแหละสุดซอย
โมเมนต์แล้วหอมแบบนี้
เอามา
ไก่มี
อ๋ออันนี้อันนี้ไก่ของน้องใช่ไหมครับ
แม่เมื่อ ทั้งไก่ของน้องแล้วก็มี ผัดกะเพราแล้วก็มีอันนี้ก็มี
เอานี่ไม่ได้สับมาให้เพื่อไอ้น้องหมาเหรอ
บ่ได้สับเด้อค่ะบ่มีมีดบ่อยู่แถวนี้นะ
โอ้ย มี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 บ่
เอามี
เออสับ
อึดบ่อึด
อันนี้อันนี้เป็น
อันนี้ ของสำรวยมาติดมาด้วยกัน
อ๋อ
โอ้ของ
ของแม่
แยมนะครับ
สำรวย
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
มีติ๊บด้วย
จ้า
เอาเอ่ย
แม่ปุ้ยใจดีมากๆเลย
มื้ออื่นมื้ออื่นจังสิมีอัน
อะไรครับ
กับข้าวมื้ออื่น
อะไรครับ
อันนี้เป็น
บอกไว้ก่อนถ้ามันบ่มีแล้วเขาจะบ่อายบ่
ว่า
ว่าเป็นหยัง
ว่าจะเพิ่นให้อ้อมเนื้อของอันของแม่
อ๋ อ
โอ้ค่อยรู้แล้วว่าใคร อ่า
เพิ่นให้อ้อมเนื้อมา
ถ้า อ่อมเนื้อนี่ค่อยรู้เลย
เออเพิ่นอ้อมเนื้อมื้ออื่นนี่คิดว่าสิบ่ผิดหวัง
เพราะว่าได้
บ่ผิดหวัง
หม้อหม้อหนึ่งบ่
ได้
นี่ผัก
ฮะ
หม้อหนึ่ง
เป็นเป็นต้มเนื้อเปื่อย
บ่ได้
เฮ้ย
เป็นอ้อมค่ะ
แกงออม
ออมเหรอ
แกงอ้อม
ออมเหล้าออมเหล้า
โอ้โหเปลี่ยนแผน
อ้อมลาวเออแม่นแม่น
รู้แล้วว่าใคร
อันนี้ ขอบคุณแม่หมวยนะครับ
เอา
แม่หมวยที่สั่งให้นมเปรี้ยวสั่งให้ทุกเช้าเลยนะครับเพราะว่า
จ้า เพิ่นสิทดสอบหรือใดบุทดสอบว่าเฮ็ดเป็นบ่สินะ
อ่าเป็นเป็น เอฟซี ที่รักน้องหมาเนาะ ก็ไม่เฉพาะแต่นมเปรี้ยวกิน
เพิ่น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 ถามว่า
หมาตัวอื่นก็จะได้กินด้วย
ทำอะไรเป็นมั่งเพิ่นว่าสินะ
รวมทั้งถ้าคนอยากกินก็กินได้
เพิ่นยันยันเป็นแต่ตำเจียวสิสินะ
ไม่เป็นไร
เอามา
นะ
ก็เลย
เพราะว่า
ก็เลยให้ออมเนื้อลองเบิ่งเมื่อวานค่อยค่า
มีอาหารสำหรับ คนด้วยมีของน้องหมาด้วย
ค่างานตายงานคนตายเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
โอเคนะครับ ขอบคุณแม่หมวยมากนะครับ
นี่ก็เ
คร
ขอบคุณ
ขาติดต่อไว้อีกแล้ว
ับ
ต่อต่อต่อ
ห้าบุญนี่ก็ได้ไปเฮ็ดกับข้าวเขา
อ่าไปนู้น <laughs> เอาแค่นี้
ก็เออใครอยู่ดิ
ไปใส่ต่อเนี่ยไปใส่ต่อเนี่ย
จะไปซื้อลูกศิล
เอาเฝ้าไปแท้
ไปเป็นหมู่
ซื้อลูกศิล
ไปเป็นหมู่แน่เนี่ย
โอ้
อ่าไปเป็นเพื่อนเนาะ
เอาไป <laughs>
จ่าเอ็ม
จ่าเอ็มเอาเดี๋ยว
เอว
เดี๋ยวเดี๋ยวแกไม่ให้ลงจากรถเลยนั่นน่ะ จ่าเอ็ม
บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวแกไม่ให้ลงจากรถเลยน่ะ
นี่แม่บอกว่าสั่งเบิดเลย
เอากลับบ้านเลยนะใช่ไหม
กลับบ้านไม่ได้
เว้ยเดี๋ยวกลับบ้านเลยใช่ไหม
เขามีลิขสิทธิ์อยู่ปัจจุบัน
โอ้โห
โอ้มีลิขสิทธิ์
มีลิขสิทธิ์ค่ะ
มีแล้วนะครับ
แล้ว
เจ้าของแล้ว
โอ้โห
หมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้วจ่าเจ้า
หมดสิทธิ์แล้วจ่าเอ็ม จ่าเอ็มอกหักแล้วงานนี้
หมดสิทธิ์แล้วจ่าเอ้ย
ยอมยอมยอม
รักคุดแล้ว จ่าเอ็มรักคุดซะแล้ว
เขามีลิขสิทธิ์แล้วยอมแล้ว
เออ ก็เป็นความน่ารักของแม่ปุ้ยเนาะ
ข้าวมาถุงเบอเริ่มนะครับ
ที่เอาอาหารมาใ
โอ้
นี่นี่มี
ถุงไง
ห้กับ
มารอแล้วนี่นะ
น้องหมา
ไงเนี่ย
เออ
น้องหมามีนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวอยู่นู่นนะครับนมเปรี้ยว
ชุดใหญ่ ทั้งทั้งทั้งน้องหมาทั้งคนด้วยได้กินด้วยกัน อืม เอาเสืออยู่ไหนเนาะ
ต่อต่อต่อ จะเป้าไป
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปมอบให้เสืออีกเพราะว่า
บ่
อ่า
เดี๋ยวพาไปบ่
แกง อ่าเสือ เพราะว่า เพื่อนบอกว่าเอาให้เสือด้วย อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาเสือก่อน อ่าเดินไปหาเสือก่อนเนาะ
แก๊งนะครับโตซ้ำกัน
อ่า เอานมเปรี้ยว นมเปรี้ยวอยู่นี่ นมเปรี้ยวอยู่นี่นะ เดี๋ยวพ่อ เอาไป แป๊บหนึ่ง นมเปรี้ยวผูกไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยเขานะครับผม เสือ มานี่ มานี่เร็ว เลือกเสือเลือกเสือ โอ้ เอาโอเค เสือก็กำลังถ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาแกงมามอบให้กับเสือ แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้จากแม่หมวยนะแม่หมวย
แม่หมวย
พอดีแม่หมวยแกดูในคลิปก็เลยเห็นเสือไปเยี่ยมที่บ้าน
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เอาเอาข้าวกับแกงไปให้เสือด้วย
ครับผม
อ่ะแล้วก็เสือจะเอา เสือจะเอาไก่ก็ เอาได้
อ๋อไก่
เน็ตก็ซาแต่ว่าเนาะ
เลือกเอาเลย อ่าเลือกเอา
โอ้ทำไมเยอะจัง
เลือกเอาไม่เลือกเอาเลือกเอาอันนี้ อ่า
ป๊าด
เลือกเอาไม้สองไม้ก็เอา
อ๋อเนี่ยเนี่ยเอาหนึ่งไม้กำลังดี
เออเอา อ่า แล้วแต่ จะเอาสองไม้ก็ได้
นี่แหละนะตับหนึ่งไม้ของโปรดนะฮะ <laughs> ไอ้สองตัวนี้ก็เฝ้าไอ้สามตัว
เออ ครับ เออ ก็ ไม่เป็นไรนี่อันนี้ส่วนพวกนี้จะเป็นให้น้องหมาไง
อ๋อ
เพราะว่าคุณหมวยแกเลี้ยงน้องหมาไงตัวนี้
อ๋อ โอ้น่ารักมากขอบพระคุณนะฮะคุณหมวยด้วยนะที่ ให้ความอนุเคราะห์นะฮะทางช่อง
อ่า อ่า
YouTube แล้วก็น้องหมานะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะตอนนี้มันคงจะได้กลิ่นความหอมอร่อย มันมาเฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะคุณหมวยนะ
เออ นี่ครับ น้องหมาก็มารอกันอยู่นะครับ
เออเออ
เออเหมือนเขารู้นะ
เออเหมือนเขารู้นะ
เออเขารู้นะ
ผมหิวครับผมหิวดูแต่ละตัวมันอ้วนมากแล้วนะทุกคน
เออ นี่เนี่ยตัวนี้เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วเนี่ยแต่ก่อนมาใหม่ๆนี่ผอมกระหล่องเลย
อืม อ
เห็นืซี่โครงเลย
ม อืม
ตอนนี้ไม่เห็นซี่โครงแล้วครับตอนนี้
อืม
น้องหมาตัวนี้เพื่อนเปี้ย
ใส่หางดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เพื่อนเพื่อนเปรี้ยวนะ เดี๋ยวก็จะปล่อยให้เปรี้ยวกินข้าวเนาะ
ตรงไหนไอตัวไหนที่เล่นกับเปรี้ยว
นี่แหละ
ตัวนั้นเหรอ
สองสามตัวนี่แหละ เราเล่นกัน
อืม เล่นด้วยกันกับเปรี้ยว
เป็นเพื่อนกัน
อันนี้ลายเหมือนเสือเลยทุกคนลายเหมือนเสือแบบ ชัดเจนมากนะฮะ
ครับ ก็ เอาข้าวให้นมเปรี้ยวกินแล้วนะครับ เปรี้ยวก็กินไปเยอะเลย ไม่ต้องบนไม่ต้องบนไม่ต้องบน ไม่ต้องบนแล้วบนทำไมกินนู่น กินของเปรี้ยวนู่น ของเขาก็กินของเขา อืม เอา น้องหมา น้องหมาผอมโอ้โหข้าวเต็มหน้าเลย กินกินลูกกิน ให้ลายกินด้วยให้ลายกินด้วย ไม่ต้องไม่ต้องไปคูเขา พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปคู โอ้ แต่ดำ หมาเยอะนะครับหมาเยอะ เปรี้ยวเปรี้ยวไม่กินนะ อ่าลายกินหมดแล้วนะ เออ กินไม่ทันเขาหรอก สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับมาแล้วครับยาชิ นะครับนางรำมาพร้อมแล้วนะครับผม เตรียมของ นะครับ ก็จัดข้าวจัดของนะครับตอนนี้ อ่า จัด ของที่ จะเอามา เขาเรียกว่ามามาไหว้เนาะ เอาโปรโมเอ่อกาแฟนะครับโปรโมโปรโมทกาแฟวันนี้ ที พี Coffee ครับวันนี้จะมีการโปรโมท เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกาแฟ ที พี Coffee ครับ สามร้อยยี่สิบบาท นะครับ ก็จะมีการลำด้วยนะครับ หนึ่งกล่องสามร้อยยี่สิบบาทปกติราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่นะครับ ไม่มีน้ำตาลน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ หนึ่งกล่องมีสิบซอง ก็ย่าชีก็กำลังจัดข้าวของนะครับมีการไหว้นะครับมี อ่า มีพานนะครับมีพานแล้วก็มีผลไม้มีพวงมาลัยนะครับผม ที่ต้องต้องใช้ในการไหว้ เปิดตัวสินค้านะครับวันนี้ วันนี้แอดมินก็มา ทำงานอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ แอดมินมาตั้งสี่คนเลย